ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับไฟท์นาโอยะ อิโนะอุเอะปะทะกับสตีเฟน ฟูลตัน โดยนาโอยะ อิโนะอุเอะเนี่ยทำฟอร์มเก่งเวอร์จนทำเอาแชมป์อีก 2 สถาบันที่เหลืออย่างมารอนทาบาเลสนั่งหน้าตึงกันข้างเวทีกันไปเลยทีเดียว ก็เป็นไปตามคาดครับฟูลตันไม่ใช่คู่มือสำหรับนาโอยะเลยจริงๆตลอดเกมการชกทั้งคู่สู้กันในระยะกลาง ซึ่งระยะนี้เป็นที่รู้กันว่านาโอยะนั้นอันตรายมากหมัดแยบของนาโอยะทำให้ฟูลตันต่อยอย่างยากลำบากตั้งแต่ยกแรกส่วนหมัดหลังหนักๆก็มีออกมาบ่อยแม้จะไม่โดนก็ตาม แต่ประเด็นก็คือไม่มีช่องให้ฟูลตันได้ต่อยในระยะประชิดเลยแม้แต่นิดเดียว โดยนาโอยะสามารถคุมเกมได้เกือบตลอดการชก มีเพียงยก 7 เท่านั้นที่ฟูลตันทำได้ดีกว่าชัดเจน นาโอยะได้คะแนนนำในสายตาผมนะ คะแนนที่ผมให้ไม่ได้สูสีอย่างที่ผู้บรรยายภาษาไทยคาดการเอาไว้ ส่วนตัวให้ฟูลตันชนะเต็มที่แค่ 2 ยกเท่านั้นจังหวะน็อกผมว่าฟูลตันคงเผลอจริง แต่ก็โดนหมัดแย็บนวดลำตัวตั้งแต่ยก 1 ขาก็ช้าลงฟูลตันพลาดที่ไม่ถอยนาโอยะฉวยโอกาสต่อย 1-2 ล่างสลับบนและต่อยแม่นมาก ปกติหมัดแย็บลำตัวจะมาเดี่ยวๆ แต่พอเห็นฟูลตันไม่ถอยก็ใส่สูตร 1-2 ล่างสลับบนเข้ากรามเต็มๆ ตามด้วยหมัด gazelle punch ไปอย่างเฉียบขาด และพอฟูลตันลุกขึ้นมาได้ก็เหลือเวลาอีกมากเกินไปต้านไม่ไหวพ่าย TKO จบลงที่ยกที่ 8 บอกเลยว่านะตอนนี้นาโอยะ อิโนะอุเอะคือนักมวยที่เก่งที่สุดปอนด์ต่อปอนด์อันดับหนึ่งอย่างแน่นอนไร้ข้อกังขาคมกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และนี่ก็คือเหยื่อรายต่อไปมารอนทาบเลสแชมเปี้ยนผู้มีเข็มขัดอีก 2 เส้นสถาบัน WBA และ IBF นั่นเองชะตากรรมของทาบเลสจะเป็นเช่นไรก็คงติดตามกันต่อไฟต์หน้าครับเพราะว่าบ๊อบอารัมได้สัญญาไว้แล้วว่าจะจัดไฟต์นี้เป็นไฟต์ต่อไปของนายะ ก็ไม่รู้ว่านาโอยะจะไปได้สูงแค่ไหนครับแต่ผมเชื่อว่าแชมเปี้ยน 6 รุ่นพิกัดเนี่ยสำหรับนาโอยะ อิโนะอุเอะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้วะแล้วทุกคนรู้สึกหรือมีความคิดเห็นยังไงบ้างหลังจากดูไฟต์นี้จบแล้วมาแชร์ได้ใต้คลิปนะครับผม